สวัสดีครับลุงกึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กับข้อเหวี่ยงลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับก็ เป็นข้อเหวี่ยงแขนโตนะครับ ผมลูกปืนคลิกนะครับชักเจ็ด อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยงตรงแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าเชื่อมรอบเลยนะครับ ก็เพื่อนๆเคยใช้งานแล้วปลายแขนขาดกันแบบนี้บ้างไหมครับ ผมต่อเกือบทุกวันเลยครับแบบนี้นะครับ ก็ปลายแขนขาดนะครับ บางคนก็จะซื้อใหม่เลยครับ ก็เสียดายเงินนะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับผมสามารถต่อได้นะครับ ผมไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ หลักร้อยครับผมอย่างแรกเลยครับ แล้วก็เจาะรูเข้าไปแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ปลายมันก็สิบสองนะครับ เจาะไปเก้าจะเหลือสามนะครับผม แล้วก็มากึงที่ เหล็กนะครับ กึงเหล็กใส่นะครับ นี่ครับ เก้าจุด ศูนย์สอง นะครับ ขออนุญาตหนีบโทรศัพท์หน่อยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกึงเหล็กต่อนะครับ อันนี้เราก็กึงนะครับ ให้ได้ขนาดนะครับ แล้วก็จะทำการตัดนะครับ เพื่อที่จะไปสวมใส่นะครับ เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กเหนียวอย่างดีนะครับ เพลาตันเลยนะครับ ของเดิมยังขาดนะครับ แกนตันนะครับผม ต่อไปใหม่นี่ไม่ต้องถามเลยครับผม ลูกค้าเอาไปใช้บอกยังไม่ขาดเลยครับ พี่เหนียวกว่าเดิมครับ ก็ อยู่ครับ บางคนเอาไปใช้ก็ขาดอีกก็มีนะครับผม <laughs> แต่ส่วนมากที่ทำไปนะครับ โอกาสที่มันขาดนะครับ คือว่าข้อเหวี่ยงมันบิดตัวนะครับ ข้อเหวี่ยงบิดตัว ข้อเหวี่ยงบิดซ้ายขวาได้ครับ ศูนย์ไม่ตรงครับ พอศูนย์ไม่ตรงเสร็จนะครับ มันก็เลยสะบัดขาดครับผม ปลายขาดนะครับ ลูกปืนฝาคาแตกกระจุยกระจายหมดเลยนะครับผม ล้อแม่เหล็กนี่กินมัดไฟ หายไปครึ่งนึงก็มีนะครับ อ่า อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าต่อไปแล้วนะครับ เชื่อมไปอย่างดีศูนย์ข้อเหวี่ยงไม่เบี้ยวนะครับ ทีนี้ใช้ไปนะครับผม ยาวนานครับผมไม่ขาดอีกแน่นอนครับ เพราะว่าทำไปหลายตัวแล้วครับ ถ้าของใครขาดนะครับ อย่าลืมส่งมาต่อได้นะครับ ผมรับต่อซ้ายขวาหน้าหลังเลยครับ ยืดครอบถ่วงก็รับทำครบเลยนะครับผม ก้านเดิมก้านสองจังหวะก้านฟอสนะครับ มีครบทุกเกรดทุกรุ่นนะครับผมข้อเหวี่ยงก็รับทำนะครับ ตั้งแต่อัดก้านยืดย้ายครอบถ่วงนะครับ ยันต่อเลยครับผม ก็รับทำหมดทุกชนิดนะครับ อะไหล่มอไซค์ครับส่งมาได้ครับเกียร์แคมอะไรพวกนี้ครับ อันนี้นะครับเรากลึงออกแล้วนะครับ จะได้แบบนี้นะครับผม มันก็ตัวจะคล้ายๆกับตัวอุดกระบอกดันโซ่แล้วครับ แต่ว่ามันจะใหญ่กว่านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอาไปอัดใส่นะครับผม ที่ แท่นอัดนะครับ ก็หลังจากเราอัดใส่มาแล้วนะครับเราก็จะไปเชื่อมต่อนะครับผมเชื่อมตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวก็มากึงเก็บนะครับ ตอนนี้เราก็เชื่อมมาเสร็จแล้วนะครับมันก็จะแดงแบบนี้เลยครับร้อนมากครับเนี่ยครับ น้ำไม่เกาะเลยครับ แต่เดี๋ยวเราให้เขาเย็นเองนะครับ เราอย่าไปเร่งให้เขาเย็นครับ เดี๋ยวมันจะกรอบนะครับผม อันนี้ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากกลึงเสร็จแล้ว เชื่อมแล้ว นะครับแล้วก็ จะเอาข้อเหวี่ยงนะครับจับที่เครื่องกลึงนะครับ แล้วก็กลึงเก็บครับ ตอนนี้ครับก็ เช็คเกก่อนครับ ก็สองสองขีดสามขีดนะครับก็ปกตินะครับ มันสั่นมันเหวี่ยงนะครับ สังเกตว่าที่เรา ต่อไปนะครับมันจะยังไม่นิ่งครับ สาเหตุที่ยังไม่นิ่งเพราะว่า เราทำเผื่อไว้แล้วนะครับ อัดเก้ามิลเข้าไปข้างนอกสิบห้านะครับ ซึ่งปลายมันใช้สิบสองนะครับทีนี้เราก็จะสามารถกลึงเก็บได้นะครับ ถ้าเราทำไว้นะครับประมาณ สิบสามนะครับ มันก็จะเก็บยากหน่อยนะครับต้องเชื่อมดีๆเชื่อมแม่นๆนะครับ แต่ตอนเนี้ยนะครับ กลึงไว้สิบห้านะครับเชื่อมเก็บสิบสอง สามมิลสบายครับแบบนี้ ก็อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าไม่กี่นาทีต่อจากนี้นะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็นำศูนย์ด้วยเซ็นทรัลดิวอยู่นะครับผม ต่อไปนะครับแล้วก็ ใช้จีเป็นนะครับยันเลยนะครับผม ยันเลยละครับผมยันหลับเลยแหละวันนี้นะครับ อ่ะไปไหนไปกันครับทีนี้ สังเกตว่านะครับ จีเราก็จะหมุนด้วยนะครับนี่ครับ ก็นะครับ จะกึงเก็บแล้วนะครับ ช่วงปลายตรงนี้นะครับ นี่ครับ ฮ่า กึงเก็บช่วงปลายแล้ว ก็ครั้งแรกก็ผ่านๆก่อนก็ได้ครับ มันจะยังไม่กลมนะครับผ่านๆ นี่ครับ เสียงมันจะ สองเสียงนะครับ ชึดชึดชึดแล้วก็แก๊ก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 นะครับ ที่แก๊กแก๊กเนี่ยนะครับ รอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมมันจะแข็งกว่าเหล็ก <laughs> นะครับผม เพราะว่าลวดเชื่อมนะครับ บวกความร้อนเข้าไปนะครับละลายเหล็กนะครับ มันก็เลยทำให้มีเสียงนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เหนียวแข็งฟังเสียงเราก็รู้แล้วครับ นี่ครับเริ่มกลมแล้วนะครับ เริ่มสวยแล้วนะครับ ต่อไปก็วัดก่อนครับอย่างที่บอกว่าใช้สิบสองมิลนะครับ ตอนนี้ได้สิบสี่นะครับผมเดี๋ยวหมุนแท่นเข้าไปนะครับสองมิลเลยนะครับ อ่ะทีละมิลก่อนนะครับ เพราะว่าเหล็กแข็งเหล็กเหนียวกึ่งยากนะครับ ทีละมิลก่อน ปึ๊บ นะครับ อ่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นสิบสามแล้วครับ ถ้าเดาถูกนะครับ หรือว่าเดาไม่ผิดนะครับ สิบสามจริงด้วยครับ ค่อนข้างเป๊ะครับ ตามหลักแล้วเหล็กแข็งแบบนี้นะครับเรากึงไปมิลหนึ่งมันจะได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด มันจะกระเด้งออกครับ มันจะได้ไม่ค่อยพอดีขนาดหรอกครับต้องกึงเก็บ ขนาดเอาทีละนิดทีละนิดครับ แต่นี้แท่นดีครับเข้ากินพอดีตาม ที่ว่าวาง mark ไว้เลยนะครับ ว่าต้องกินขนาดนี้จุดนี้ขนาดกี่มิลกี่มิลนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับก็วัดต่อครับ สิบสอง จุดสาม นะครับผมสามจุด เราก็เก็บทีเดียวเลยสามจุดนะครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้นะครับก็วัดความยาวนะครับจากข้อเหวี่ยงดูนะครับ เราก็หาข้อเดิมมานะครับนี่ข้อเดิมมานะครับ วัดจากปลายนี่นะครับวัดจากโคนถึงปลายนี่นะครับสี่สิบแปดนะครับ เราก็มาทิ่มดูนะครับ อ่า ทิ่มดูเลยว่า ได้ยังนะครับต้องเอาออกไหม นะครับ นี่ครับก็ จากสายตาแล้วครับออกประมาณสามมิลนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เรายังไม่ได้เก็บเห็นไหม สามมิลนะครับอืมยันไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นะครับ ดูที่สเกลเครื่องอ่ะสามมิลมันอยู่ตรงไหนนะครับ หนึ่งสองสามนะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สั้นฝ่ามิลครึ่งมิลได้นะครับ ยาวกว่ามิลครึ่งมิลนะครับยันฝาคลัตช์ร่วงเลยนะฝาคลัตช์เป็นรูใส่ไม่เข้านะครับ ตอกตาเหลือกแล้วครับ อ่า อันนี้ก็เก็บเก็บงานแล้วนะครับเหลือไว้เก็บสามมิลนะครับ เก็บงานแล้ว ครับจะ taper ตรงนี้หน่อยนึงเพื่อให้ใส่เข้าเบ้าฝาคลัตช์ง่ายนี่ครับ taper นิดนึง ต่อไปครับก็จะ เอายันศูนย์นะครับ ทำเป็นร่องยันศูนย์อีกนะครับเผื่อครั้งต่อไปมากลึงเกลียวซ่อมเกลียว ทำเกี่ยวกับข้อเหวี่ยงข้างนี้มันจะได้ทำง่ายนะครับ นี่ครับ เอายันศูนย์เซนทันเดียวเจาะเข้าไปนะครับ เจาะล้างขี้ที่ว่าเรากลึงเข้าไปสามมิลด้วยนะครับ ล้างเดือยออกนะครับมันจะเหลือเดือยไว้หน่อยหนึ่งที่เรากลึงนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะสวยเลยนะครับสวยงามเลย นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็นะครับ ลบขี้เขม่าทิ้งหน่อยนะครับ อันนี้ก็เครื่องใช้ ในครัวเรือนนะครับ นี่ครับมันก็จะสวยเลย เพราะว่ามือเราเลอะน้ำมันบ้างอะไรบ้างนะครับ ไปจับมันนะครับนี่ครับอ่ะ ออกมาเห็นไหมครับตรงนี้ครับ เผื่อไว้ยันศูนย์ครั้งต่อไปซ่อมเกลียวซ่อมอะไรก็ว่าไป นะครับ เสร็จแล้วครับมันก็จะแลดูสวยเนียนแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ครับผม ต่อปลายที่ขาดนะครับของใครขาดนี่ก็ต่อได้ของใครขาดนี่ก็ต่อได้นะครับผมแต่ว่าไม่ต้องเอาของเก่ามานะครับเพราะว่าเดี๋ยวสร้างของใหม่ใส่ให้เลย นะครับสร้างของใหม่ใส่ให้เลยนะครับ ก็สร้างขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยใส่ให้ไป นะเหนียวเหนียวเลยนะครับ อันนี้ก็ ลองเกลียวนะครับ อ่าโอเคนะครับ ติดอยู่สองเกลียวนะครับ ติดอยู่สองเกลียวนะครับ ยังเข้าไม่ได้ยังไม่ลื่น นะครับก็ ต้องทำการล้างเกลียวต่อนะครับนี่ครับ มันยังตึงๆอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้อง เอานะครับลูกบล็อกยิงเข้ายิงออกซ้อมเกลียวหน่อยนะครับเพราะว่า มันยังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ อ่าเพราะว่าเราทำการเชื่อมต่อไปเกลียวเดิมน่ะ มันโดนความร้อนมันก็ยืดออกมานิดนึงนะครับแต่ว่า นะครับ มันก็ ไม่ใช่ปัญหานะครับเราก็เอาลูกบล็อกนะครับสี่เขี้ยวที่เราขันเนี่ยซ้อมเกลียวเข้าไปนะครับ ขันขันขันเข้าไปขันเข้าขันออกนะครับเดี๋ยวก็กลับที่เดิมนะครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับผม